เช้าแล้วเหรอเนี่ย มันเพิ่งจะกลางคืนนี่เราเพิ่งนอน เควินมันก็ทุกข์ทรมานมาก สะใจ อะไรนะ ว่าอะไรนะ อ๋อ ไม่มีอะไรครับ เปล่าเปล่า โอเค <coughs> งั้นก็ทำตัวดีๆแล้วกันนะ ลุงอุตส่าห์พามาเที่ยว มันก็จมจมหายหายจมจมหายหายตรงลึกๆนั่นนะ แล้วมันไม่หนาวเหรอนั่นน่ะ เรือก็มีทำไมไม่ขึ้น เริ่มไปไกลละ มาเปิดข่าวดูดีกว่า ตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่พบศพ หรือพบร่างของ คุณเควินเลยนะคะ นั่นไง มันอยู่ตรงนู้น ก็เป็นเวลาประมาณ 29 ชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่พบ ศพ ของ คุณ เควินนะคะ เควินสมน้ำหน้ามันทรมานมาก อย่าไปเหยียบกระเป๋าพี่ โอ้ยเนาะ ผมรักคุณลุง ผมรักคุณป้า อ๋อเขิน หนูน้อยด้วยกอด รักทุกคนเลย รักทุกคน รักทุกคน รักทุกคนเลย รักทุกคน รักคุณลุงกอด รักคุณป้ากอด อุ้ยเขินจังเลย นี่หนูเป็นกระเทยหรือยังไง อ๋อเปล่าครับ อูเควินมันทรมานมากอ่ะ น่าสงสารแต่ก็ไม่ลงไปช่วยหรอก จะทำฉันตกเรือเอง เหมือนมันจะจมหายไปแล้วนั่นนะ มันจมหายไปแล้ว ไหนอะอ๋อโผล่ขึ้นมาละ เควิน เควินทำไมหน้าตาเหมือนตัวเราเลย อย่าบอกนะเราคือ เควินน่ะ โอเคไม่ใช่ ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไร ไปดูวิวเคลวินข้างบนดีกว่า คืนนี้คืนที่6แล้วนะ เอ้ยคืนที่5แล้วนะ คุณ ลุงต้องจ่าย5 ล้าน สมน้ำหน้าเควิน ฉันขอโทษช่วยฉันเถอะขอโทษแล้วมันจะหายไหม ถ้าฉันช่วยแกแกก็ล้างแค้นผลักฉันตกอีก ไม่ฉันไม่ตกแล้วฉันจะทำยาก ไม่อะ หนาวหนาวมันหนาว ไม่ลงไปช่วยหรอกมันหนาวแกก็มีเรือนี่นาเรียกแกเลยเหรอ บ๊ายบายไม่ช่วยหรอก เรือก็มีทำไมไม่ขึ้น นอนดีกว่า ฟรี เอาเช้าแล้วเหรอ ตอนนี้ แม้แต่อีกสักนิดก็ยังไม่พบศพ ของ คุณเคลวินหรือว่าร่างของคุณเคลวินเลย แม้แต่จมูก แม้แต่นิดเดียวเลย ยังหาไม่ได้กันอีกเหรอนั่นไงนั่นไงทำไมตาเหล่จังเลยนักข่าว แล้วก็นักประดาน้ำด้วย อยากกระโดดทำไมก็กระโดดไม่ได้ เฮ้ยกระโดดได้อยู่สงสารคนแก่มากตรงนี้ <sighs> ไม่อยากตัวเปียกตอนเช้า แล้วโรงแรมก็มีแค่เนี้ย ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วเหรอ โอ้ยมีกระติกน้ำด้วย ถังน้ำนี่ไม่ใช่กระติก อร่อยจังเลย รู้สึกอร่อยอร่อย อร่อยจัง วิ่บอกแล้วไงไม่อยากตัวเปียก ว่ายน้ำ แบตสิหมดแล้ว ขอว่ายน้ำเล่นหน่อยสิ โอ้โหฉันเกลียดมันมากเลยอะ เกลียดมากๆไอ้เคลวิน อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้แหละ นี่ดูหนังเรื่องอะไรเนี่ย ดูอะไรกันอยู่ แล้วมันจะมีทีวี เอ้ย มีคอมไว้เพื่ออะไร สารคดีงูไอไอหรือไง อุ้ย ตัวเปียกอีกแล้ว เข้าผิดห้องดีจะเป็นอะไรไหม ทำไมห้องนี้มันไม่ล็อกล่ะเนี่ย ห้องนี้สำหรับคนอยากดูวิวทะเล 360 องศาก็ได้ แต่ของเราก็สวยนะ ของผมก็สวยเหมือนกัน มันก็เป็นวิวทะเลเหมือนกัน ปักปังปักปังไฮปักปัง โอ้โห เคลวิน ทำไมมันว่ายน้ำอึดขนาดนี้ เออเหอ เคลวิน ทำไมแกว่ายน้ำอึดขนาดนี้ ฉันไม่เชื่อนายเลยนะ อึดมาก เคลวิน ในแผนที่ <laughs> อึดจริงๆ เคลวินมันอยู่ตรงนั้น อึดมากไอ้เคลวิน โอ้โห อยากสั่งสอนมันมาก เคลวินนะ สวบปวบ มีกระติกน้ำไหมอ่ะ อยากเตะกระติกน้ำ โอ้โห เคลวินมันจมไปแล้วก็ขึ้นมาจมแล้วก็ขึ้นมาจมแล้วก็ขึ้นมา ตอนไหนมันจะตายสักที เฮ้ย งงมาก งงจริงๆ งงที่สุด ให้ลงบันได ไปว่ายน้ำเล่นไหนก็ไม่ได้ ไม่อยากตัวเปียกเลยนะ แต่อยาก ไม่อยากตัวเปียกแต่ก็ต้องตัวเปียก คือประตูมันล็อกไม่ได้แล้ว ตอนเราไม่อยู่แล้ว จะไม่มีใครมาขโมยของเลย มันไม่มีพนักงานดูแล ถ้ามีคนขโมยของเราจะว่ายังไง หญ้าทำไมไม่ถอน วัชพืช ปลูกไปเลย วัชพืช ทิ้งวัชพืช ต้องได้จังหวะ เราเคยเป็นนักกรีฑามาก่อนนะ อดีตนักกรีฑา อุ้ย ไม่โดน ห้องถูกห้องละ โอ้โหมันเริ่มน่าเบื่อแล้วนะตอนไหนมันจะตายสักที โอ้โหสารคดีนี้หนูอย่าขวางขอโทษนะหนู ออกไปให้หน่อยออกไปเดี๋ยวนี้ บอกว่าออกไป ไป ยืนชมวิวด้วยยืนโอ้โห ตรงนี้น่ะสวยกว่าอีก เรื่องราวของเควินจะเป็นยังไงนั้นโปรดติดตามชมตอนต่อไป ที่โรงแรมนี้ค้นหา โรงแรม7ดาวคืนละ1 ล้าน